สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ตอกกลับหล่อๆ เพียร์ช บรอสแมน อดีตพระเอก 007 ตอกกลับหลังมีคนบูลลี่รูปร่างภรรยา อดีตพระเอกเจมส์บอนด์ 007 เพียร์ช บรอสแมน ตอบกลับหลังมีชาวเน็ตทำการล้อเลียนรูปร่างที่เปลี่ยนไปของภรรยาเขาได้เสียงชมล้นหลาม เพียร์ช บรอสแมน นักแสดงชาวไอริชวัย 69 ปี อดีตพระเอกเจมส์บอนด์ 007 คนดัง มีภรรยาชื่อ คีลี่ ซาเย สมิธ แต่งงานกันตั้งแต่ปี 2001 จากนั้นทั้งคู่ก็มีลูกด้วยกัน2คน และมีลูกติดจากเพียร์ชกับภรรยาเก่าที่เสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งเมื่อปี 1991 อีก 3 คน ปัจจุบันทั้งคู่ก็ยังคงมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้น เห็นได้จากการที่เพียร์ชเพิ่งลงภาพครบรอบแต่งงานปีที่ 28 ไปเมื่อวันที่ 5 สิงหาคมที่ผ่านมา จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ได้เกิดกระแสล้อเลียนรูปร่างภรรยาของเพียร์ช บรอสแมนในอินเทอร์เน็ต เมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่ง ได้โพสต์ภาพเปรียบเทียบรูปของคู่สามีภรรยาคู่นี้ในอดีตและปัจจุบัน โดยจงใจเปรียบเทียบความเปลี่ยนแปลงทางรูปร่างของคีลี่ ชาวเน็ตมากมายแสดงความคิดเห็นแย่ๆใส่เธอ แม้สุดท้ายโพสต์นี้จะถูกลบไปในที่สุด ล่าสุดนักแสดงดังเพียร์ช บรอสแมนได้ออกมาพูดถึงประเด็นดังกล่าว มีเพื่อนๆหลายคนเสนอให้เธอไปผ่าตัดลดน้ำหนัก แต่ผมรักทุกส่วนโค้งบนร่างกายของเธอมากๆเลย เธอคือผู้หญิงที่สวยที่สุดในสายตาของผม เพราะเธอคือแม่ของลูกทั้ง 5 คน ตั้งแต่เมื่อก่อนแล้วผมรักที่เธอเป็นเธอไม่ใช่แค่เธอสวย และตอนนี้ผมก็รักเธอมากขึ้นที่เธอเป็นแม่ของลูกๆผม และผมก็ภูมิใจกับเธอมาก และจะพยายามทำตัวให้คู่ควรกับความรักของเธอ บทสัมภาษณ์ของเพียร์ช บรอสแมนได้รับการชื่นชมอย่างล้นหลาม ผู้คนต่างรู้สึกถึงความรักและความเหมาะสมของทั้งคู่ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากข่าวสด ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ